บริษัทสหรัฐเงิบกว้านซื้อที่ดินยูเครนโดนรัสเซียยึดเกลี้ยง ขณะที่ EU ยกเลิกให้กู้ 8,000 ล้านยูโร ฉุนเซเลนสกี้จับเรือธัญพืช จากที่รัสเซียเข้าบุกยึดเมืองต่างๆสำคัญในยูเครนไว้ได้หลายเมืองแล้ว ต่อมามีการทำประชามติของประชากรเพื่อขอร่วมเข้ากับรัสเซีย จึงทำให้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ขณะนี้ฝ่ายยูเครนและสหรัฐรวมทั้งพันธมิตรยุโรปพ่ายแพ้แล้วนั่นเอง ล่าสุดวันนี้วันที่ 10 สิงหาคม 2565 เพจ World Update ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงสถานการณ์ของยูเครนที่ทางสหรัฐและชาติยุโรปช่วยเหลือกำลังย่ำแย่ รวมทั้งผลประโยชน์ที่ชาติตะวันตกต้องการจากยูเครนว่า สหรัฐยามนี้ต้องกัดฟันให้ยูเครนกู้เงินกระดาษรอบใหม่เป็นค่าอาวุธป๋องแปงคุณภาพต่ำอีก 1,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งไม่มีทางเปลี่ยนสถานการณ์ใดในยูเครนได้ กลาโหมสหรัฐก็รู้ความจริงข้อนี้ดี สหรัฐต้องกัดฟันในยูเครนเพราะมีกว่า 3 บริษัทเอกชนสหรัฐที่ไปทำการลงทุนกว้านซื้อขาดที่ดินยูเครนไว้ราว 28% กว่า 106 ล้านไร่เพื่อปลูกธัญพืช แต่ตอนนี้ที่ดินเหล่านี้ถูกฝ่ายพันธมิตรรัสเซียทยอยปลดปล่อย และก็ปลดให้เป็นเอกราชออกจากยูเครนมากขึ้นเรื่อยๆทุกวัน จนกลาโหมสหรัฐท้อใจยื่นคำขาดกับผู้นำยูเครนว่าถ้าเสียดินแดนในภาคกลางที่ราบลุ่มแม่น้ำไปอีก ก็จะยุติการสนับสนุนทันทีทำให้ทางด้านของยูเครนต้องค่อยประโคมข่าวลวงโลกว่าบุกเมืองเคอร์ซอนและซาโปริเซียใกล้ชนะมากแล้ว แต่ความจริงตรงข้าม ยูเครนเสียกำลังพลยูเครนและทหารรับจ้างอาชอฟโปแลนด์ต่อวันปริมาณมาก บางวันหลักพันขึ้นไป สหภาพยุโรปหรือว่า EU ตอนนี้หลายชาติความรู้สึกช้าเพิ่งรู้ตัวว่าถูกสหรัฐอังกฤษหลอกใช้ให้คว่ำบาตรเป็นปฏิปักษ์ต่อรัสเซียและส่งอาวุธให้ยูเครนทำให้ช่วงหลังกว่าเดือนมานี้ที่เรือขนส่งสินค้าธัญพืชที่ยูเครนจับเป็นตัวประกันไว้ 70 ลำจาก 16 ชาติใน 3 ท่าเรือในทะเลดำทยอยออกจากท่าไปถึงปลายทางบ้างแล้วทำให้เรือประกันนั้นลดจำนวนลงเรื่อยๆยูเครนก็ไม่เหลืออำนาจใดต่อรองอีก เรือขนข้าวจากยูเครนส่งไปเลบานอน แต่ทางเลบานอนปฏิเสธรับ โดยให้เหตุผลว่าส่งมาล่าช้ามากกว่า 5 เดือน เลยซื้อข้าวรัสเซียไปก่อนแล้ว ตอนนี้เรือขนข้าวลำนี้กำลังกลับ และต้องหาผู้ซื้อรายใหม่ ดังนั้น EU ก็ไม่มีความจำเป็นใดต้องตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ อาวุธที่ส่งจาก EU จึงแทบไม่มีอะไรจะส่งให้ยูเครนแล้วขืนส่งมาก็พังเสียเปล่าๆ และเงินที่เคยรับปากจะให้ยูเครนกู้ 8,000 ล้านยูโรก็ยกเลิกไปแล้วเพราะไม่สนิท ความผิดพลาดนี้เกิดจากยูเครนที่ประกาศเบี้ยวหนี้ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเป็นเวลา 2 ปีในหลักสากลคือการผิดนัดชำระหนี้นั่นเองไม่ต่างจากชาติที่นับถอยหลังรอวันล้มละลายให้กู้เพิ่มก็เสี่ยงหนี้ศูนย์ประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนจึงหัวร้อนมากโวยวาย EU ที่ไม่ยอมให้กู้เงินว่าเป็นพวกก่ออาชญากรรมสงคราม และสั่งให้ยิงอาวุธถล่มโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ซาโปริเซียที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปและเป็น1 ใน 10ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกองทัพรัสเซียยึดและก็ควบคุมกิจการนานกว่า 3 เดือนแล้วรัสเซียปล่อยไฟฟ้าไปยังเขตยึดครองและเคยเชิญสื่อมวลชนนานาชาติเข้าไปดูโรงไฟฟ้าแห่งนี้ว่ามีมาตรฐานปลอดภัยอีกด้วยทำให้ผู้นำยูเครนต้องการแบล็กเมล์บังคับเอาเงินกู้ยุโรปด้วยการอ้างว่ากองทัพรัสเซียเก็บอาวุธหนักไว้ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จึงสั่งกองทัพยูเครนยิงถล่มด้วยคลัสเตอร์บอมที่ยิงจากเครื่องยิงจรวดอูรากันสมัยสหภาพโซเวียตและปล่อยโดรนกามิกาเซ่โปแลนด์ตกลงไปภายในระยะ 400 เมตรจากเครื่องปฏิกรณ์ที่ใช้งานได้สร้างความเสียหายให้กับอาคารบริหารบางแห่งและตกไปในเขตกักกันเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ที่ใช้แล้วทำให้สายไฟเสียหายเครื่องปฏิกรณ์เครื่องหนึ่งหยุดทำงานและความเสียหายที่อันตรายร้ายแรงสถานีมีไนโตรเจนและออกซิเจนในอาคารของโรงงานเพราะยูเครนรู้จุดอ่อนของชาวยุโรปดีว่ากลัวฝังหัวนิวเคลียร์รั่วไหลถ้าไม่ยอมให้เงินกู้ยูเครนมาถลุงเล่นก็จะทำให้กัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์พุ่งทะยานเข้ายุโรปไปบรรดาผู้นำในภูมิภาคซาโปริเซียจึงโกรธและแตกหักรัฐบาลยูเครนทันทีที่ทำให้พวกเขาไม่ปลอดภัยจากนิวเคลียร์จึงเป็นที่มาของนายอีฟเกนีบาริสกี้หัวหน้าฝ่ายบริหารของภูมิภาคแจ้งระหว่างการประชุมระดับภูมิภาคที่จัดขึ้นในเมืองมาริโอโปลตัวแทนกว่า 700 คนจากส่วนต่างๆของภูมิภาคเข้าร่วมได้มีการอนุมัติเห็นชอบคำสั่งให้จัดการลงประชามติแยกเอกราชออกจากยูเครนและขอเข้าร่วมรัสเซียในช่วงกลางเดือนกันยายน 2022 โดยรัสเซียจัดโปรโมชั่นล้างหนี้ต่อธนาคารยูเครนให้เป็นศูนย์จัดสรรที่ดินทำกินอุดมสมบูรณ์ที่ฝ่ายรัสเซียยึดมาฟรีจากบริษัทสหรัฐให้สัญชาติรัสเซียทุ่มเงินสวัสดิการและไม่ต้องร่วมใช้หนี้กับยูเครนต่อไปสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะรับรองว่าสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะสามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับหลายสไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียวบนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด2สีด้วยกันก็คือสีน้ำเงินนาวีแล้วก็มีสีเบจนะคะอย่างที่ใส่อยู่นี้โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ไซส์ค่ะมีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopc.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ